นะครับ ไปแล้วนะฮะ เราก็จะพาเดินพาชม ชม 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 ชมนะครับ นะครับ ของกินมีเยอะแยะเลยครับ FC ว้าว นะครับ หลายๆร้านนะครับ มีทั้งสับปะรดนะครับ ข้าวผัดก็มี ลูกชิ้นนะฮะ แสดงว่าคนนี้เข้ามาซื้อเยอะนะครับ อร่อยนะฮะ ร้านนี้นะครับ เข้าแถวซื้อ มีทั้งแว่นตา หมวกนะครับ เนาะ อันนี้เราซื้อไปแล้วนะฮะ FC
อันที่เขาซื้ออยู่อันท่าแร่ไง
ท่าแร่ ท่าแร่
ข้าวเม่า
ข้าวเม่า
อันนี้แบบไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่
อ่อนน้ำนมนะ
ยัง อันนี้ยังไม่ได้ใส่มะพร้าว
ยังไม่ใส่มะพร้าว
ถ้าใส่มะพร้าวแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ นะครับ
ถุงละ 20 บาท
ถุงละ 20 บาท
แต่ละเจ้ามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่การตำ
ตำ
แม่น อันนี้เจ้าจากไหนครับเนี่ย
ธาตุพนมค่ะ
อำเภอธาตุพนม
อ๋อ
นะครับ ผู้ใดมางานไหลเรือไฟลองมาซิมเบิ่งเลยครับเด้อ คำว่าแซ่บติดใจไปซื้อนำเพิ่นอยู่ธาตุพนม ขายอยู่หม่องไหนครับ
ขอบพระคุณในความเมตตาของ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โนนสันครับ
ในแต่ละวัด
บ้านโนนสัน
บ้านโนนสัน
โอ้ ผู้ใดกินแล้วติดใจไปตามไปบ้านโนนสันเด้อครับพี่น้อง จับ GPS ไปโลด ถามว่าแม่ค้าชื่อหยัง แม่ค้าติงนะครับ
ขออภัยแทนพี่น้องชาวเรือด้วย
ครับ
คนเป็นจำนวนมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไปต่อนะครับ ร้านลูกชิ้นนะ FC
ถ้าท่านไหนลองชิมดูเนาะ ติดใจนะครับ ผมก็สัมภาษณ์ให้แล้ว
ลูกชิ้นนะครับ
ชายใหญ่
อยากหล่อ อยากหล่อก็ต้องซื้อแว่นตา
แว่น
อยากดูดี กางเกงยีน
โอ้ ตัวละ 100
ตัวละ 100 เอง
ตัวละ 100 นะครับ
ร้านส้มตำ ตำกล้วย
ตำกล้วย
ตำกล้วยนะครับ นี่นะครับ
ยีน 160
อ๋อ นี่จะให้บรรยากาศ
นี่เนาะ กางเกงยีนเนาะ
ใช่ อันนี้ถนนคนเดินนะ FC เที่ยวงานจุใจเลยนะครับ FC ทั้งแว่นตา
ตอนนี้นะครับก็ที่เห็นทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
แข่งเรือ
นั่งดูแข่งเรือ
ใช่นะครับผม
นะ นั่งดูแข่งเรือแล้วก็มานั่งชมวิวบรรยากาศด้วยในวันหยุดนะครับ
ครับผม กับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันเหรอ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ทั้งวันเลย
ใช่ไหม
ใช่
วันอาทิตย์หรือวันจันทร์
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะวันจันทร์นะ จำไม่ได้นะ นี่นะฮะ ไก่ย่าง
น้ำ
น้ำเก๊ก
ก๊วย
เฉาก๊วย น้ำ 10 บาทนะฮะ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ว่าจะไปกินตำหุ่งร้านไหนก็คือ
ไม่รู้นะเดินไปเรื่อยๆ
หม่องไหนก็ไปหม่องนั้น
นี่นะฮะบรรยากาศสองฝั่งนี้ก็เป็นท่านผู้ชมนะครับ แข่งเรือฝั่งนี้ก็เป็นกับข้าวอาหารต่างๆ เมนูหลากหลาย
ฝรั่ง
ทอดมันฝรั่งนะ
เกี๊ยวทอด
ฮะ
อันนี้คือต้นตำรับเลยนะเนี่ย
ต้นตำรับ
ใช่ มันทอดของแท้เลย
มันทอด
นี่เรามาดู นี่
นี่นะครับ
เห็นไหม ไม้ละ 20 บาท
ไม้ละ 20
ลองกินลองบ่ ลองบ่
เอาเลย เอาเลย
แต่ว่าผมลดน้ำหนักอยู่
ลดน้ำหนัก
จริงๆ ผมอยากให้คุณกินมากกว่า เพราะว่าคุณผอม
อ๋อ ได้ เอาไม้หนึ่ง อ๋อ ลุงกำลังนี่อยู่นะฮะ
อันนี้คือยังไม่สุกใช่ไหมลุง
ยังไม่สุกนะครับ
ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นยังไง เหมือนเล ขนมเลนั่นเหรอครับ
เป็นแผ่น ฮะ
เป็นแผ่น
จะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า
มันจะหนากว่า
ของเลน่ะมันกรอบ ที่ว่าเขาอบ
ของเลเขาจะอบ
ครับ อันนี้เราทอด
อันนี้มันสดๆ เลยไง ตำเนี่ยนะ
อันนี้คือเรากินแบบสดๆ
ใช่
ใช่ รสชาติมันจะต่างกันใช่ไหมคุณ
ใช่ไหม อันนี้อบอะไรครับเนี่ย
แป้งกรอบครับ
แป้งกรอบ
อ๋อ แป้งทอด
ใส่แป้งกรอบ
ที่เขาใส่กล้วยทอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณลุง
ครับผม
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ งั้นมีลูกค้ามา มีลูกค้ามา
ลูกค้านะครับผม โอ้ มีรถหลายรถนะ ปาปริก้า บาร์บีคิวด้วยนะฮะ
อันนี้คือ
มีชีส
โรยหน้า
มีสไปซี่นะฮะ อันนี้ชอบ ใครที่ชอบเผ็ดนะ ใช่ไหม
ใช่
ชีสก็ออกหวาน
ๆ ชีสแบบมันๆ หวานๆ
มันๆ บาร์บีคิวเผ็ด
ๆ เผ็ดๆ หน่อย คล้ายๆ กันกับเนี่ยแหละ
แล้วก็ปาปริก้า
ปาปริก้าเหมือนผงมาม่า
ผงมาม่านะ
ใช่ คล้ายๆ กัน
อ๋อ นะครับ
คุณชอบอะไร
ฮะ
คุณชอบอะไร
ชอบผู้หญิง <laughs> ชอบอะไร หมดไป
คุณชอบรสอะไร
อ๋อ น่าจะเป็นสไปซี่นะ เผ็ดๆ นิดนึงนะฮะ
ปกติคุณลุงเนี่ยขายที่ไหนบ้างครับ
นะครับ
วิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ไปตามงาน หรือว่าไม่ได้มีงานที่ไหนก็ไปที่นั่นครับ
อ๋อ
ขายกี่ปีแล้วคุณลุง
อีก 2-3 ปีเองครับ
2-3 ปีเองนะครับผม
แสดงว่าคุณลุงขายดีมาก ดูหน้าร้านสิ โล่งเลย
โล่งเลย อันนี้คือทำเพิ่ม
ไม้ที่เท่าไหร่แล้วครับคุณลุง
อันนี้ไม้ที่เท่าไหร่แล้ว ฮะ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆ ทำ
ไปเรื่อยๆ ทั้งวันเนาะ กว่าจะงานจะปิด เออ นะฮะ เออ
นะครับ อุ้ย คุณลุง อันนี้คืออะไรครับ
โอ้ อันเนี้ย เออ
ปลาหมึก
โอ้ ขายปลาหมึกด้วย
ครับ แต่ยังไม่ได้ทำ
อ๋อ อันนี้คือเอาวางไว้ คิดโครงการไว้เฉยๆ อ่ะ
ยากลำบาก มันคือมัน ปลาหมึกแห้งมัน มันชื้นมันไม่ขึ้นรา
ครับ ทำหลายอาชีพเลย
ใช่
โอ้ยเงินจะเอาไปไว้ไหนเนี่ยลุง
โอ้ย
รวยแล้ว แบ่งผมบ้างเด้อ
ไม่ แกจะให้ลูกให้หลาน เออ
ลุง สมมติว่า
หลานไปโรงเรียน
หลานไปโรงเรียนเนี่ย ให้หลาน
คุณลุง สมมติว่าผมอยากทำแบบนี้บ้างเนี่ย ขายแฟรนไชส์ไหม
มีการ
ผมไม่ได้ขาย แต่ว่าถ้าจะทำก็คือ รู้รักหลักจำเอา
รู้รักหลักจำ ฝึกเอานะ
นะครับ ท่านไหนนะครับ อยากทำแบบคุณลุงนะครับหม้อน้ำมันใหญ่มากเลยเนาะ
ครับผม ใช่
นะครับ
หม้อนี้
โห ลองเอามือไปจุ่มดูดิ ว่าเป็นอย่างไร
คือนี่ก็ 3,000
โอ้โห 3,000 เฉพาะหม้อนะครับทุกคน
โอ้โห นะฮะ
นี่มาดูใกล้ๆ นี่
เขาไหลอยู่นี่บ่ เรือไฟ เรือไฟ
นะครับ FC สีสันนะ เดือดบัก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 เลยนะ
มื้อนี้เขาไหลบ่ครับ อ๋อ มื้อนี้มันไหลแค่
นี่นะครับ เราก็จะมาลองชิมกันนะ FC นะครับ ผมก็
เพิ่นปล่อยทีละลำบ่ลุง
บ่ มื้อนี้ปล่อย เพิ่นปล่อยมื้อละลำ
เพิ่นบ่ได้รับ เพิ่นบ่ได้ปล่อยพร้อมเดียวกันเลย
ครับ พรุ่งนี้
อ๋อ มื้ออื่นสิปล่อยพร้อมกัน นะครับ เราก็รอมันฝรั่งทอดนะครับ เราก็อยากรู้ว่ารสชาติมันอร่อยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม นี่
นี่ ขึ้นมาแล้ว สีสันนะครับ สีสัน อมน้ำมันนิดๆ นะฮะ
อันนี้คือเวลาปอกในฝานเป็นแผ่นเป็นแผ่นแผ่นแล้วก็เสียบไม้
อ่าฮะ ใช่
อ๋อ มันมีตัวเกลียว
มีไดเกลียว
แต่จะทำเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนั่นก็ได้ ก็มีอยู่ คือมีเครื่องไม้เครื่องมือ แต่ผมทำไม่ได้ ทำมันคนเดียวมันทำไม่ได้ ต้องมีหลายๆ คนช่วยกัน
อ๋อ ครับ สรุปแล้วนะครับ คลิปนี้เรา
เรา
รอกิน
รอ
นะครับ เพราะว่า 8 นาทีแล้ว
ใช่ เอาใส่ผงเลย
นะฮะ เอาผงอะไร
สไปซี่
นะฮะ สไปซี่นะครับ
ลองมันเผ็ดๆ ดูนะครับ ว่ามันจะถึงลึกถึง
โรย โรย โรย
โรยอย่างนี้นะครับผม
ใส่ถุงไหม
เอาเลย เอา กิน
นี่นะฮะ FC
มา จะเป็นยังไง เอาชิม ชิมเลย
เดี๋ยวสิ
อะไรครับ
ถือไว้ ตัดออกก็ได้
เอากิน
โอ้ย เอายัง
เอาเลย ร้อนไหม เอา ร้อน ร้อน ร้อน
เดี๋ยว
เข้าจมูก
มันเข้าจมูก
<laughs> ว่าแล้ว เป็นอะไร โอ้ นี่คุณลุง คุณลุงตั้งแบบนี้ ตั้งโชว์แบบนี้ อ๋อ มันมีรู คุณลุงทำรูเพื่อจะตั้งอย่างนี้
อร่อยนะ FC มันกรอบๆ นะฮะ
มันต่างจากที่อยู่ในร้านค้ายังไง
อ๋อ อันนี้สดๆ นะครับ เวลาทอดเสร็จแล้วขึ้นมา มันสะเด็ดน้ำอ่ะ อยู่ในน้ำมันแล้วใช่ไหมล่ะ เรามากินอย่างเงี้ย มันจะความนุ่มความกรอบ มันยังใหม่ๆ สดๆ อยู่นะฮะ
อ่า
ประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องท่าภูชาแนลครับ